สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในระยะปักแรกของเดือนพฤษภาคม ปี 2568 นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ เรามาเช็คดวงชะตาเพื่อวางแผนการดำเนินชีวิตกันนะคะ และแต่ละลัคนาราศีที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะในระยะปักแรกของเดือนพฤษภาคม ปี 2568 นี้นะคะ มีการโคจรยกย้ายของดาวใหญ่ 2 ดวงด้วยกัน นั่นก็คือดาวพระราหู แล้วก็ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ที่จะมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ดาวที่มีความสำคัญต่อชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างมาก นั่นก็คือดาวพระพฤหัสนะ เพราะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั่นเองค่ะ ในระยะวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 ดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน นั่นก็คือยกมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะ แต่ในจังหวะก่อนหน้านี้นั่นก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 นะ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยยังไม่ได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุ ยังคงโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาอยู่ เพราะฉะนั้นในระยะปักแรกของเดือนพฤษภาคมเนี่ยสมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีมีนอาจจะต้องมีการเดินทาง มีการพบปะผู้คนนะคะมีเรื่องของญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายมีเรื่องของคนค่ะ ที่อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณหรือเป็นสิ่งที่คุณกำลังกังวลใจอยู่ เช่น คุณกำลังเป็นห่วงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นหัวหน้างาน เป็นเจ้านาย เป็นผู้บริหารอาจจะมีความกังวลในลูกน้องบริวารก็ได้ นะคะหรือมีความกังวลเกี่ยวกับลูกค้าว่าเขาจะสั่งสินค้าของคุณไหมถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่อาจจะกังวลเกี่ยวกับลูกหลานลูกหลานต้องไปเรียนที่อื่นที่ไกลหรือกังวลเกี่ยวกับผลการเรียนผลการสอบกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมนิสัยของลูกหลานบริวารคือจะมีเรื่องของคนที่คุณยังคิดมากอยู่ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าอิทธิพลของดาวพระพฤหัสจะทำการโคจรโยกย้ายเนี่ยอาจจะมีแรงถีบแรงส่งจากดวงดาวก่อนที่เขาจะโยกย้ายมันอาจจะส่งผลทำให้เจ้าชะตาเกิดความเครียดเกิดความกดดันในเรื่องของผู้คนความสัมพันธ์ connection หรือแม้แต่เกิดความคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการทำงานก็ได้การคาดเคลื่อนเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้หรือแม้แต่การนัดหมายการรับปากอะไรกับใครมันอาจจะมีเกณฑ์ผิดแปลกไปหมดก็ได้มีคนมารับปากกับคุณดิบดีสุดท้ายเขาไม่ทำตามที่พูดหรือตัวคุณไปรับปากกับใครดิบดีสุดท้ายคุณเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายที่เบี้ยวไม่สามารถทำตามที่พูดหรือทำตามที่รับปากได้มันมีเรื่องของคนหรือการเจรจาประชาสัมพันธ์การประสานงานที่ยังไม่ลงตัวไม่ลงรอยนะคะพอหลังจากนั้นค่ะดาวพระพฤหัสโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนมาอยู่ในเรือนพันธุหลายสิ่งหลายอย่างมันเริ่มลงล็อกลงตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะการยกย้ายมาของดาวใหญ่ไม่ได้หมายความว่าย้ายมาปุ๊บเห็นผลปั๊บนะมันก็ต้องให้จังหวะดวงดาวได้เข้าล็อกลงที่ลงตัวลงรอยกันสักหน่อยแต่หลังจากวันที่13พฤษภาคมเป็นต้นไปชาวลัคนาราศีมีนจะมีความเฮงมีความปังในหลายๆด้านถ้าเราจะพูดถึงในแง่มุมของการทำงานก็มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเงินเดือนสูงขึ้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับการ support สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนที่เขาไว้ใจคุณให้คุณทำโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์สำคัญความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองในชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนจะเด่นชัด บางคนนะคะอาจจะมี ช่วงที่คุณกำลังคิดกำลังตัดสินใจกำลังวิเคราะห์ว่าจะเอาอย่างไรเกี่ยวกับการงานดีก็มีเกณฑ์คิดได้หาแนวทางในการจัดการได้รับมือได้ นะและชาวลัคนาราศีมีนค่ะยังส่งผลในเรื่องของ ครอบครัวหรือว่าความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีคู่รักคนรักนะคะคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นและได้ตกลงปลงใจแต่งงานกันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวด้วยกันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันมีเกณฑ์ได้ลงทุนในธุรกิจกิจการร่วมกันพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเห็นดีเห็นงามกับการคบกันของคุณนี่แหละค่ะมันเป็นทิศทางชีวิตที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้ยกระดับสูงขึ้นจะได้พัฒนาไปอีก step หนึ่งนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่นะมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจหรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ เขาแนะนำให้คุณรู้จักใครบางคนมันเป็นเหมือนจังหวะที่มีแม่สื่อแม่ชักประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ดาวพระพฤหัสเองยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาตรงนี้จะส่งผลเด่นชัดในเรื่องของการทำงานอย่างมากนะงานที่คุณหยิบจับทำอยู่จะสร้างความมั่นคงสร้างความมั่นใจให้กับชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนในระยะก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าตัวคุณยังไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่มีเรื่องลังเลมีเรื่องที่คุณจะต้องคิดต้องวิเคราะห์แต่คุณไม่กล้าเลือกไม่กล้าตัดสินใจอยากจะตัดสินใจแบบนึงแต่มีคนมาห้าม พอดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยสมัยก็มองว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมั่นใจในเรื่องของสถานะความเป็นอยู่มั่นใจในการหาเงินมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น และถ้าเราจะพิจารณาถึงด้านการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก่อนหน้านี้ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีนได้ทำการโคจรสถิตทับลัคนาราศีเกิดค่ะมันเป็นจังหวะที่คุณต้องแบกรับภาระแบกรับปัญหาหลายด้านมีความวิตกกังวลไม่สบายใจไม่โล่งไม่โปร่งเท่าที่ควร อาจจะเป็นช่วงที่คุณใช้จ่ายเงินก้อนด้วยนะมีเกณฑ์เสียเงินก้อนแต่บางคนเสียเงินก้อนแล้วได้ทรัพย์สินมาคือแบบเป็นการซื้อบ้านซื้อรถประมาณนี้ค่ะแต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินจำนวนมากเลยทีเดียว แต่พอดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรยกย้ายออกจากการทับลัคนาราศีเกิดมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนจะโล่งโปร่งใจเกี่ยวกับการเงินการทองมากขึ้นนะคะ อะไรก็ตามที่มันไม่เหมาะไม่ควรหรือมันไม่ควรจะจ่ายไม่ควรจะเสียเนี่ยคุณจะเซฟสิ่งเหล่านั้นได้เยอะเลยก่อนหน้านี้เหมือนกับชาวมีนใช้จ่ายเงินไปกับความฟุ่มเฟือยความสุรุ่ยสุร่ายหรือใช้จ่ายเงินไปกับของเสียของพังค่อนข้างเยอะแต่ณปัจจุบันนี้เหมือนคุณ save ค่าใช้จ่ายเหล่านั้นได้เยอะเลย นะและชาวลัคนาราศีมีนดาวพระเสาร์จะโคจรมาทับลัคนาอันนี้ขอพูดล่วงหน้าไปถึงช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมกันสักหน่อยนะคะโอกาสที่คุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยมันมีสูงมากชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนจะได้พัฒนาหรือยกระดับขึ้นอีกขั้นคุณจะมีความอู้ฟู่คุณจะมีความคล่องทางการเงินการทองมากขึ้นนั่นเองเนาะ ชาวมีนคะในระยะปักแรกนะมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายเงินไปกับ เรื่องสุขภาพนะ ต้องระแวดระวังสุขภาพของตัวเองให้ดีอย่าละเลยในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวคุณเองหรือสุขภาพของคนใกล้ชิดใกล้ตัวก็ตามแต่นะคะ ในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมีน มีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณอะต้องบอกอย่างนี้นะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิท มีคนมาขอหยิบยืมอะแล้วคุณตกอยู่ในสภาวะของการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะ ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงไม่ได้อยากให้ไม่ได้อยากช่วยเพราะตัวเองก็ยังตึงอยู่ในบางครั้งบางทีหรือแม้แต่ชาวมีนบางคนไม่ได้ตึงนะการเงินคล่องตัวดีแต่ก็ไม่ได้อยากช่วยไม่ได้อยากให้ยืมเพราะว่าเขาคนนั้นเครดิตไม่ดีเนี่ยมันมีสภาวะแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาดูนะว่าคุณจะเลือกจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ